ใหญ่อะคนปวดอะมันมันมีสองจุด ส่วนใหญ่ปวดด้านไม่ฝั่งหน้าฝั่งข้างด้านหลัง เห็นไหมครับ ทีเนี้ยเวลาเรากดเราก็กด อ่า เห็นไหมเขาจะอู้ อ่ะแล้วหมุนข้อมือ อ่า ถ้าใครถ้าใครกดแล้วแล้วคนที่เป็นมากๆ มันจะมีเสียงแก๊ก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 เวลาหมุนอ่ะใช่ไหม อ่า
ต้องกดนานแค่ไหน
ไม่ถึงหนึ่งนาที อ่าเอากดลงไป เอาหมุน เอาย้อนสอนเห็นไหมครับ มันจะมีแก๊กแก๊กแก๊กทีเนี้ยอ่ะ เอาหมุน อ่า ประเด็นหลักประเด็นสำคัญคือ point สำคัญอยู่ที่ว่าถ้า ร้อยหมุนข้อมือใช่ไหมหมุนไปหมุนมา แต่ถ้าเมนที่แก้อาการจริงๆอยู่ที่ท่าที่สอง ก็คือเวลาเรากดปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าเมนแก้อาการคือการกำหมัด และพับขึ้นพับลง ใช่ นี่คือท่าแก้อาการ จริงๆอ่ะไอ้ท่าแรกอ่ะท่าเริ่มต้นในการคลายกล้ามเนื้อ แต่หัวใจของมันอยู่ที่การกำหมัดและพับขึ้นพับลงอ่ะดูอ่ะแล้วพับขึ้นพับลง เห็นไหมครับ จังหวะนี้เรากดไปเลยครับ เรา กดไปเลยมันไม่เป็นไรไม่เจ็บ อ่า เรากดไปเลย อ่ะอ่าปล่อยก่อน อ่าเราลองเทสดูนี่ อ่าอ่าบอกเพื่อนหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
หายปวดแล้ว
อ่า โล่งทีเนี้ย บางคนถ้าเป็นหนักๆมันจะเหลืออยู่นิดนึง ถ้าบางคนอ่ะเป็นหนักๆมันจะเหลืออยู่นิดนึง หรือว่าเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีการ transfer อีกครึ่งชั่วโมง มันจะค่อยๆหายไป มันยังหายไม่ทันบางที แต่มันจะค่อยๆหายไปไปอีกครึ่งชั่วโมงเอาลองทำดูก่อนเอาลองทำ